สวัสดีครับผมทุกคนนะครับ บ่อปูนะครับผมบ่อปูนานะครับ
แม่เอาเพราะนาข้อตอนนี้งูนำ ไอรีวาน แล้วบอกว่า
นะครับผมก็ประมาณนี้
ตอนนี้
นะครับอันนี้ในบ่อผ้าใบนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ปูนานะครับผม เพิ่งแยกมาหลังจากอนุบาลนะครับผม ประมาณนี้ครับ ไอ้ส่วนที่เห็นเป็น สีน้ำตาลเนี่ยคือที่หลบนะครับ ใส่ลงไปด้วยก็ดีครับผมเลี้ยงแบบไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ นะครับผม ตัวหนึ่งเนี่ยออกลูกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ดูนะครับผม บ่อตัวนี้จะเป็นต่อมุ้งนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ2 ปีนะครับ โครงหักหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ปูเหมือนกันครับปูกับหอยนะครับผม เห็นไหมหอย อันนี้มีปูตัวนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้เป็นกบนะครับ ดูให้จะๆเลยครับวันนี้ มาแป๊บเดียวนะครับ ครับผม อันนี้ยังไม่ได้ใส่โป่งนะครับ ต้องใส่โป่งขึ้นไปนะครับผมเป็นที่หลบหรือว่าเป็น อาหารเสริมหรือว่าเป็นร่มก็ได้นะครับผม นะครับ ดูนะครับ ดูครับบ่อเก่าบ่อประมาณ2 ปีกับบ่อเพิ่งลงเมื่อกี้นะครับ ดูครับความแตกต่างครับผม โครงก็เริ่มหักไปแล้วนะครับ ของผมไม่ตายนะครับของผมมีแต่โตอย่างเดียวครับไม่ตายครับ ไม่เห็นตายเลยผมมีแต่ออกลูกครับผมออกลูกเยอะ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยไม่เห็นตายเลย เห็นไหม มีแต่เขาผสมพันธุ์ให้กินอาหารผิดหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เอาอาหารปลาดุกไปให้มันลอยมันกินไม่ได้ก็ตายเลยครับแบบนั้น เขามีอาหารปู พวกอาหารปูพวกอาหารกุ้งครับ เนี่ยของผมไม่เห็นตายเลยของผมออกมาอนุบาลเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ออกมาจากอนุบาลพร้อมเลี้ยงได้เลยครับ มันไอปูนี่มันเลี้ยงง่ายสุดนะครับแล้วก็มันแยกเพศง่ายเลยครับ บางทีบ่อผ้าใบพวกที่ขายพวก PE สีดำ อาจจะมีสารอะไรไม่ล้างก่อนก็มีครับผมแต่ของผมไม่มีสารนะครับแกะออกมาเลี้ยงได้เลยครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับ เห็นไหม ลูกค้าผมซื้อไปไม่เห็นจะตายเลยมีแต่เขาสั่งผ้าใบเพิ่มอีก วิธีเลี้ยงมันง่ายสุดเลยนะครับผมวิธีเลี้ยงครับ มันไม่เห็นยากอะไรเลยผมก็เนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเหมือนบนบ่อตัวนี้เนี่ย เห็นไหม ดู นี่เห็นไหม ถ้ามีที่หลบเยอะๆก็ ต้องให้อาหารกุ้งกับอาหารปูเลยครับพี่ไปเอาอาหารพวกกบพวกอาหารชนิดลอยมันก็กินไม่ได้ดิมันก็ตายดิครับ เผื่ออาหารจะละลายลงไปโอ้ตายก่อนเลย เห็นไหมเนี่ย แต่ว่าส่วนมากผมจะให้อาหารแต่ตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่า พวกปูพวกกุ้งนี่มันต้องกินอาหารตอนกลางคืนครับ เราต้องมีนี่ร่มแบบนี้ให้มันด้วยครับเพราะว่ามันชอบขึ้นไปอยู่บนแล้วก็เข้าไปอยู่ใต้รากโป่งก็มีขึ้นมาอยู่บนก็มีเนี่ยนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม เขาขึ้นมาอยู่ครับผม เป็นที่หายใจหรือว่าเป็นอาหารเสริมก็ได้ครับ ครับผม เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้ครับ มันก็จะมีคละไซส์กันบ้างครับเพราะว่าบางตัวมันก็ออกก่อนนะครับผม จัดไปลาบไปเลยลาบปูครับผม ดูนะครับแต่ว่าขนาดนี้ผมว่ากำลังตำส้มตำอร่อยนะครับผม แกะกินเป็นตัวเลยนะครับผม อันนั้นไอ้จุกสีฟ้าเป็นที่ระบายน้ำครับผม นะครับ ส่วนข้างๆตัวบ่อเนี่ยครับผมจะปลูกพวก ร่มไม้นะครับเป็นพวกสมุนไพรนะครับผมมีขามีพวกตะไคร้มีอะไรนะครับผมประมาณนี้ครับ เป็นร่มเย็นนะครับผม ให้อาหารปลาดุกมันกินไม่ได้ครับผมมันลอยครับผมมันเป็นแบบลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอาหารมาให้ดูนะครับผมเป็นอาหารของกุ้งครับผมแต่ว่าผมเลี้ยงแดงครับผมก้านแดงนะครับผม อาหารของกุ้งก้านแดงโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าผมให้ตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นอาหารชนิดจมนะครับไม่ใช่อาหารชนิดลอยครับผม เวลาเราหว่านลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะจมเลยมันจะไม่ลอยปูมันก็หยิบกินได้เลยครับผมเนี่ยครับผมอาหารก็ประมาณนี้นะครับดู เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม กลิ่นเนี่ยไม่ต้องถามครับผมหอมมากครับ นะครับผม เนี่ยครับดูครับดูชัดครับ โอเคนะครับผมเนี่ยคืออาหารปูอาหารกุ้งนะครับผมสามารถกินด้วยกันได้ครับผม เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกวันก็ได้นะครับผมประมาณ 3-4 วันก็ให้ทีหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่าต้องให้เป็นตอนกลางคืนนะครับผม แล้วก็เปิดไฟนิดหนึ่งนะครับผมให้มันสว่างนิดหนึ่งเขาจะได้เห็นอาหารนะครับก็เหมือนกุ้งครับผมแต่ก่อนครับผมเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงนะครับแต่ก่อนครับ โอเคนะครับผม เลี้ยงง่ายสุดคือปูนะครับมันไม่ค่อยตายด้วยนะครับผมตามที่ผมว่านะแต่ถ้าเป็นพวกกบเนี่ยเราต้องขยันแยก ตัวใหญ่ออกนะครับถ้าไม่แยกกัดกันตายหมดนะครับผม ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนคุณก็ไม่สามารถทำได้ครับผมคุณต้องแยกตัวใหญ่ออกนะครับผมต้องแยกตัวใหญ่ออกประจำนะครับถ่ายน้ำทุกวันแต่ไอ้ปูเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำเลยประมาณเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ผมก็ไม่ถ่ายน้ำนะเพราะว่ามันเป็น สัตว์ยังไงอ่ะ มันไม่มี ว่าทำให้น้ำเน่าเร็วอ่ะ เนี่ยเห็นไหม นะครับผม เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับจะให้ประมาณตอนกลางคืนครับ